ถ้าเป็นบริษัทเทคโอเวอร์ไม่เทียบลืมไม่ได้คิดต้นทุนมันไง คือไม่รู้จะไปคิดยังไงอะเหมามันซื้อบริษัทมามันก็จะได้ของมาด้วยเนี่ยเหมือนกันไม่เทียบซื้อบริษัทหัวทิพย์มาไม่ใช่ก็เอามาขายขายขายคิดมาก คิดว่า เราจะเทคโอเวอร์แล้วเราก็ต้องไม่ของเก่าเราก็ต้องโละออกมาเพื่อที่จะเอาเงินมาจัดตั้งบริษัท ขยายบริษัทใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ต้องไปคิดว่าอันนี้ฉันเท่าไหร่อันนี้ฉันเท่าไหร่แล้วฉันจะได้เท่าไหร่มันน่าคำนวณเนี่ยได้ขายพอดีไม่ต้องคำนวณคะแนน เอางี้คิดง่ายๆไม่ใช่ทำธุรกิจคิดว่าแต่ก่อนนี่กูมีเงิน 2,000 บาทกูไปอยู่สหรัฐอเมริกากูไปทำส้มตำผัดไทยขายกูยังมาตายเลย วันนี้กูก็มีนักกว่า 2,000 บาท แล้วกูจะตายได้ยังไง คิดแค่นี้นะจริงๆทุกวันนี้คิดสั้นแค่นี้ไม่คิดอะไรมากไปกว่านี้เลยพ่อแม่พี่น้องไม่คิดเหมือนนักธุรกิจด้วย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยต้องคำนวณค่าเงินสมบัติอันนี้โอค่านี่ GPD เมีย มาเอาเจ้า เพราะว่าไม่ใช่ค้าขายเป็น Family ก็คือเป็นของส่วนตัว ไม่ได้ไปหุ้นกับใคร เนาะ เพราะนั้น บอกลูกว่าเรามีกิจการเล็กๆเราอยู่ได้เขาอยู่ได้เขากินได้เราขายได้ ไม่ทำให้ตัวเรา ร่ำรวยมากก็ช่างมันเราก็อยู่ได้เราไม่เป็นหนี้เป็นสิน ลูกก็ค้าขายด้วยความซื่อสัตย์เราก็พอ เราไม่ต้องไปอยากรวยให้มันล้นฟ้าล้นแผ่นดินเอาไหมหยัง ชีวิตที่ปราศจากความสุขมีเงินหมื่นล้านไม่ใช่ก็มาเอาครอบครัวไม่อบอุ่น เทียบแค่นี้กิจการของเฮาเองเฮาขาย สมบัติเฮาก็ จะขายเท่าไหร่ก็เรื่องของเราอะแค่นั้นแหละไม่คิดมากคิดเป็นนักธุรกิจแล้วปวดหัวไม่น้องเฮ้ย แต่นะต้องคิดนักคนสมัยนี้พวกก็ตายแล้วหมดนะคิดอย่างนะ ต้องคิดมัวแต่คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นไม่ได้ทำพอดีขายขายไปทำทำไป ขยันเอา จบ วันนี้มีกินพรุ่งนี้มีกินไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้คดโกงใครเป็นคนดีซะหน่อยเสียภาษีฮะจบ ได้ก็ว่าที่หลังนั่นนะคะขายแบบชาวบ้านเนาะ เราไม่ใช่ไม่อยากคิดอ่ะเพราะจะไปเห็นเพื่อนเพื่อนคิดเป็นนักธุรกิจเกินไปมันไม่เห็นรอดเลย บางคนก็ไม่เห็นรอดเลยอ่ะ ต้องวางแผนนี่มันประชุมมันเป็นร้อยเตือ เพื่อมึงประชุมเสร็จแล้วนะกูปรวยอ่ะเอาไปไม่นั่งเนี่ย เพื่อประชุมขายอัมพันธ์นี่เนาะ ประชุมขายอัมพันธ์นี่นะไอ้น่ะท่านบอสประชุม จะตั้งค่าเฉลี่ยตั้งนี้ค่าคนงานแค่นี้ค่าไฟกันนี้แค่นี้นี้ค่านั่นแค่นี้กันตรงนี้ค่าจัดเลี้ยงตรงนี้ค่าเสื่อมแค่นั้นแค่นี้กูขายพอรวยมึงเขายังไม่ได้ขายเตื้อ ต้องไปคิดนัก คุณซื้อได้เทียบขายได้เพราะไม่ต้องไปคิดนักจ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย ชีวิตมันก็แค่นี้ไม่คิดยังหยัง เพื่อมันเขาคิดเซ็ตตกลงกับเช็คกูขายกูปรวยอะ มะละกอกูมาหมดเป็นสวนแล้วมึงงี้มันคิดจะซื้อสากโคกยังไงอยู่กูไม่คิดแล้วกูไปของกูแล้ว อันนี้ไม่ได้กูก็ไปใหม่ คุณว่าจริงไหม คนลองคิดเราจะมาขายส้มตำสากโคกจะต้องเอียงกี่องศาโคกจะต้องใช้โคกไม้โคกดินโคกหินปูจะต้องได้ปูเสมจากดอยไหนมานะดองด้วยน้ำเกลือเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์เผื่อกูตำส้มขายกูไปรวยผัดไทยเส้นใส่ถุงออกใส่นั่นใส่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 ตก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  จบข่าว รวยแล้วกลับบ้านได้จบไหมคนไม่คิดมากมันดีอย่างนี้คุณแม่พี่น้อง ชีวิตจะไม่คิดมาก มัวแต่คิดไม่ทำเหมือนมีมีดอยู่ในฝักเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนะค้าขายบางคนนี่โอ้ ลวกแตะฉลาดล้ำเลิศ mindset สุดยอดโปรเจกต์สุดยอด ความคิดสุดยอด กับอีกคนหนึ่งง่ายๆเลย แต่รู้มากก็ไม่กล้าทำ ไม่กล้าลงมือกับอีกคนหนึ่งอย่างแม่เชฟกูไม่คิดมากละกูมีมีดนะมีดกูเป็นสนิมก็จริงกูฟันไปก่อนปัญหากูรู้ต่อเมื่อมันเกิดปัญหาปัญหาไม่เกิดมันไม่รู้หรอกนี่คือชีวิตจริง กูก็สบายไปแล้ว ใช่ไหม คิดอะไรอ่ะ ทำอะไรไม่คิดไม่คิดเยอะเกินไปจนไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าตัดสินใจอ่ะคุณมันไม่ได้ ยังไม่ใช่ว่าให้ลูกชายขายปลานะมึงก็ขายไปก่อนดิ เดี๋ยว feedback ลูกค้ามาเองแหละมึงก็ขายไปดิปูปลาอะไรมึงก็ขายอร่อยไม่อร่อยลูกค้าก็ตัดสินเขาบอกมึงเองแหละมันแดกไม่ได้หรือแดกได้เจ มึงไม่ต้องไปคิดแทนเขาหรอกขอให้มัน มีมาตรฐานไม่หลอกลวง ต้องเคลมต้องเปลี่ยน ขายไปเลย บอกให้ลูกชายอย่างนี้นะ ไม่เห็นมันขายดีอยู่หรอ ไม่เห็นมันตายเลยมันก็หาเงินได้เยอะกว่ามันเป็นวิศวกรอีก ทำไมอ่ะ แล้วคุณลูกค้าก็น่ารักคุณลูกค้าก็บอกน้องเจไดอันนี้มันไม่อร่อยน้องเจไดอันนี้อร่อยคุณลูกค้าก็บอกเองล่ะก็เหมือนบอกไม่เชฟอันนี้แง่ไม่เชฟ อันนี้ขี้เหร่ไม่เชฟ แง่ ลุเหียมันที่สวยเนี่ยไม่เชฟก็จะคุณก็จะต้องวิจารณ์ไม่เชฟมาใช่ไหมไม่เชฟก็เลยแบบก็ปรับปรุงดิเหรอ เราก็เข้าใจแล้วว่าคุณลูกค้ามีวัตถุประสงค์ดีแล้วก็ วิจารณ์คำวิจารณ์ของคุณลูกค้าเราก็ไม่ใช่ไปโกรธคุณลูกค้าไม่ใช่นะเราก็ต้องเอามาปรับปรุงว่ามันถูกไหม มันก็มีสองอย่างคุณลูกค้าเข้าใจไม่ถูกต้องในสิ่งนั้นยังไม่มีความเข้าใจในสิ่งนั้นที่สองเป็นความผิดพลาดของบริษัทเอง แค่นี้ เกิดเป็นคนเนี่ย คุณจะมัวแต่ โลกสวย คนอื่นเขาโลกไม่สวยเขากินก่อนคุณแล้ว บอกให้รู้ก่อน โลกนี้เนี่ยใคร กล้าเสี่ยงใคร กล้าตัดสินใจ ใครเป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อนฟาดก่อนเจ้าคุณจะมัวแต่คิดมาก บางคนวางแผนทำร้านอาหารนะบอกพี่น้องเฮ้ย เอามาจ้างเป็นกำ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 เพื่อจะเปิดได้กูปรวยอ่ะ คิดมากเลยสั่งปูจากอลาสก้ามาเลยนี่แคนาดามาเลยเนี่ยมา20 ตันขายได้ไม่ได้ก็ว่าอีกทีกูแม่เชฟก็ขายได้ ขายไม่ได้ยังไงคุณก็เห็นขายหลอกเหรอเป็นไปไม่ได้ ขายไปก่อนเถอะจะได้รู้หมูหรือแจ คิดมาก อ่ะเหมือนตอนนี้ซื้อไปเลย ของแท้แน่นอนเนี่ย สิทีน้ำอย่างนี้มันจะมีเนอะพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยน้ำทองไทยเอ โอ้ยใส่ละงามอีก